ในปั๊มน้ำมันยามเย็น มีเด็กปั๊มยืนรอให้บริการ ในขณะนั้น มีชายหนุ่มค่อยๆ ขับมอเตอร์ไซค์ และมีหญิงสาวผมยาว เธอสวยดูดีมีเสน่ห์ นั่งซ้อนท้าย เขาค่อยๆ ขับเข้ามา ช้าๆ ในปั๊มน้ำมัน เขาหยุดตรงหน้าเด็กปั๊ม ที่ยืนรอให้บริการอยู่ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า เบนซินร้อยหนึ่ง เด็กปั๊มตอบกลับทันที เบนซินหมดค่ะพี่ ส่วนหญิงสาวที่นั่งซ้อนท้าย พอจอดรถปุ๊บ เธอก็ลงจากรถทันที เพื่อให้ชายหนุ่มเปิดเบาะเติมน้ำมัน ส่วนชายหนุ่มพอรู้ว่าน้ำมันหมด เขาก็ขับรถออกไปทันที เหมือนเขาลืมไปว่าหญิงสาว เธอลงจากรถไปแล้ว ส่วนเด็กปั๊มเห็นดังนั้นพากันหัวเราะ คิกคัก เธอรู้สึกอายมาก เธอไม่ได้โกรธที่เขาลืม แต่เธอโกรธที่ทำให้เธอต้องอับอาย เหมือนโดนทิ้ง
ในขณะที่เธอยืนหน้าเหวอ หัวใจเต้นแรง ใบหน้าเศร้า เธอกลั้นน้ำตา ไม่มีใครรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ค่อยๆ ดังเข้ามาใกล้ๆ มอเตอร์ไซค์คันเดิมขี่กลับมา ชายหนุ่มหยุดต่อหน้าเธอ แล้วยื่นถุงขนมให้ พร้อมพูดเบาๆ ช้าๆว่า ขนมไข่เจ้าอร่อยที่แม่สั่งไว้ ผมกลัวหมด เลยรีบไปซื้อให้แม่ครับ เธอเอื้อมมือรับถุงขนมอย่างแผ่ว เบา จากแววตาที่ดูเศร้าๆ แปรเปลี่ยนเป็นตะวามนิ่งสงบ และมีรอยยิ้มบางๆ ไม่ได้ยิ้มเพราะดีใจ แต่ยิ้มเพราะเข้าใจ เด็กปั๊มหยุดหัวเราะทันที หนึ่งในนั้นพูดว่า โอ้โห ที่แท้ไม่ใช่แฟนกันเหรอวะ เธอหันไปยิ้มให้บางๆ ไม่ได้อธิบายอะไรอีก พร้อมก้าวขาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นั่งซ้อนท้าย เสียงเครื่องยนต์เบาๆ ค่อยๆดังขึ้น และทั้งคู่ก็เคลื่อนตัวจากไป ท่ามกลางสายลมและแสงอาทิตย์อ่อนๆยามเย็น ปล่อยให้เด็กปั๊มทั้งสอง ยืนนิ่งมองตามหลังแบบงงๆ
บางครั้ง คนที่หันหลังให้เธอ เขาอาจไม่ได้กำลังทิ้งเธอ แต่เขาอาจจะกำลังทำบางอย่างเพื่อเธอ อย่าคิดว่าเขาทิ้งเธอ แต่บางที เธออาจสำคัญกว่าที่เราคิด